สวัสดีค่ะ วันนี้คชามาแชร์นะคะ ก็จะมาตอบข้อข้องใจของคุณผู้ฟังหลายๆท่านนะคะ ว่าทำไม โครงการเราชนะเนี่ยถึงไม่จ่ายเป็นเงินสดรวดเดียวในจำนวน 7,000 บาทนะคะ ซึ่งโฆษกกระทรวงการคลังเนี่ยเขาก็ได้เปิดเผยนะคะว่าเหตุผลที่รัฐบาลไม่จ่ายเงินเยียวยาผ่านโครงการเราชนะเป็นเงินสดรวดเดียวจำนวน 7,000 บาทเนี่ยไม่ใช่ว่ารัฐบาลไม่มีงบประมาณเพียงพอนะคะ แต่ว่าตามที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ชี้แจงไปแล้วว่านโยบายดังกล่าวเนี่ยออกมาเพื่อต้องการช่วยเหลือฟื้นฟูเศรษฐกิจ ในระดับรากหญ้านะคะ แล้วก็ช่วยแบ่งเบาภาระค่าครองชีพนะคะ ให้กับประชาชนผู้มีรายได้น้อย รวมถึงช่วยเหลือร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง และเราชนะนะคะ ซึ่งเป็นรายย่อย เพราะเป็นการให้วงเงินไปใช้ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ ส่วนเหตุผลนะคะที่ทำไมรัฐถึงไม่จ่ายรวดเดียว ต้องทยอยจ่ายเป็นรายสัปดาห์นะคะ โฆษกการคลังเนี่ยเขากล่าวว่ารัฐอยากให้เป็นการทยอยใช้จ่าย ป้องกันการนำเงินไปซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยนะคะ ย้ำว่าต้องการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าครองชีพของประชาชนนะคะ ทั้งนี้ยอมรับว่าการลงทะเบียนเราชนะเนี่ยค่อนข้างมีความสับสนซับซ้อนนะคะ เนื่องจากว่าแบ่งผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาออกเป็นหลายกลุ่ม แนะนำว่าให้ดูเงื่อนไขตามกลุ่มที่ตนเองอยู่ อย่างเช่นกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มนี้เนี่ยจะได้รับเงินโดยอัตโนมัตินะคะ ไม่ต้องลงทะเบียน ซึ่งจะจ่ายให้สัปดาห์ละครั้งนะคะ ทุกๆวันศุกร์ค่ะ โดยจะเริ่มในวันที่ 5 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ส่วนกลุ่มผู้ที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังที่ได้ให้ความยินยอมให้นำข้อมูลประมวลผล หรือเปิดเผยเพื่อดำเนินมาตรการอื่นๆของรัฐได้ ไม่ต้องลงทะเบียนค่ะ แต่ต้องรอคัดกรองคุณสมบัติตามที่กำหนดก่อนนะคะ โดยสามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ www.raochana.com ได้ตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ หากได้รับสิทธิ์นะคะ ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ ต้องเข้าไปกดยินยอม ยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อรับเงินค่ะ เอาเป็นว่าคุณผู้ฟังอยู่กลุ่มไหนนะคะ ก็อย่าลืมเช็คสิทธิ์ของตัวเองนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ในทุกๆกลุ่มเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ